เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
18:10 น.เจ้าสดชัดชัยเดชาบุตรดีชนะเมียโกกูเอโยนักชกจากอาร์เจนตินา 4-1 คะแนนลิ่วรอบก่อนรองชนะเลิศโอลิมปิก2020 18:24 น.จุรินทร์ถกแก้ปัญหาราคามังคุดพบขาดแคลนล้งและแรงงานเพราะติดล็อกดาวน์เคลื่อนย้ายจากภาคตะวันออกลงใต้ไม่ได้ 18:38 น.ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อแจ้งความเอาผิดแก๊งแฮ็กระบบค่ายมือถือขายสิทธิ์โควต้าฉีดวัคซีน 500-1,000 บาทต่อหัวล่าสุด 18:55 น.ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นระบุผู้ต้องขังที่ได้รับอภัยโทษทุกคนต้องเข้ารับการตรวจจากแพทย์อย่างเข้มงวด
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup